นิ่งแล้ว เอาละครับมาดูในเที่ยวนี้ครับ เที่ยวที่
หกสิบครับพี่
ร่องน้ำแดงสิงห์ปทุม
ออก ออกมาแล้วจ้า
ว่าแล้วดูสิว่าสิงห์ปทุมบอกว่าไม่ไหวแล้วก็ปล่อยให้เพชรพัชราไทยน้ำทิพย์ครับกระซวกออกมาก่อนกระซวกออกมาก่อนแต่ว่าสิงห์ปทุมครับจิงลาจากวัดฉางจากวัดฉางปทุมธานีร่องน้ำแดงเริ่มตะกุกตะไคไล่ก่อนมาไล่ก่อนมากอดได้จะแสงได้หรือไม่ได้เพชรพัชราเพชรพัชราไทยน้ำทิพย์บอกว่ากอดได้กอดไปกอดได้กอดไปอยู่ที่ว่าถ้ากอดไม่ได้ถ้ากอดไม่ได้จะจับไถสะดือจะจับไถสะดือแต่ว่าไถสะดือห้ามไถสะดือไว้มันเสียวมันเสียวว่าแล้วเพชรพัชรากลัวกลัวโดนไถสะดือพายดีแล้ว
ก็รู้ตัวครับก็ขืนสู้ต่อไปก็เห็นนะครับเห็นอกเห็นใจว่าหลายเที่ยวถ้าพายขืนตะบี้ตะบันไปก็หมดกำลังฝ่าครับพายยังไงก็สู้ไม่ได้เพราะว่าพายน้ำทิพย์พายดีซะเหลือเกินครับก็สิงห์ปทุมก็เลยบอกว่าพายสบายสบายครับแค่ไม่ให้น่าเกลียดเกินไปก็ต่างคนต่างพายต่างคนต่างมองหน้าแล้วก็หมุนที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 พายเรือขนาดนี้ก็คงจะสู้ไม่ได้แน่นอนก็เลยปล่อยให้เรือพายน้ำทิพย์พายหนีแล้วจ้า
บอกว่าถ้าพายแบบนี้รู้ชะตาตัวเองก็ไปชิงอันดับสามก็ยังดีครับปล่อยให้เพชรพัชระไทยน้ำทิพย์ของน้องน็อตและเสียน็อตบอกว่ามีโอกาสเข้าไปชิงชนะเลิศแน่นอนแล้วก็ปล่อยเรือค่อยๆวางพายปล่อยให้เรือเข้า
เส้นชัย ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงสี น้ำเงินนะครับให้กับเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
The winner is เพชรพัชราไทยน้ำทิพย์ from the Blue Zone。这个轮的获胜者是เพชรพัชราไทยน้ำทิพย์在蓝的。
ชุมพร
เรือบ้านผอแดงครับ
ล่องน้ำสีน้ำเงินจาก ในนามของเจ้าแม่เรืองทอง
เรือดีนะครับจากสระบุรีอำเภอเสาไห้ครับ บ้านยาง
ครับจากวัดบ้านยางอำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีครับพี่น้อง เที่ยวนี้เป็นเที่ยวยังพายเก็บแต้มอยู่นะครับว่า
อ๋อ
ออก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 มาแล้วจ้า
อาจารย์อาจารย์บางคนบอกว่าออกแน่นอนด้วยเรือเรือหลังสวนแข่งเรือลำน้ำสีแดงฝั่งโน้นมากระตุยกันหนาแบบนี้จะไปให้เหลืองทองเรือในลูกปลาสักไปเจอกับลูกแม่น้ำหลังสวนว่ายังไงจะทำได้ไอ้ไปนอนหนูโดยเฉพาะท่านเจ้าอาวาสวัดปัญญาบอกว่านั่งไปติดแล้วดูไทยลองโดนดูดูตาจังหวัดแค่นี้แน่ครับพลตำรวจโทกำลังวิทูลจากดูที่ห้องคนบอกว่าเหลือจะถูกไปกินผักไอ้ตอนนี้เอาว่าเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกโมนิกลูกชายขอธนพัฒนาที่นี้จากหลังสวนจะทำได้หรือไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำได้หรือไม่ได้คะแนนมันสำคัญเหลือเกินเข้าไปชิงชนะเลิศไปก็มีโอกาสครับตอนนี้นายกสวุฒิกาญจนสวัสดิ์นั่งเชียร์อยู่ที่บ้านนั่งเชียร์ที่บ้านในการถ่ายทอดสดของอินเทอร์เน็ตว่าแล้วว่าแล้วหลังสวนแล้วเปิดไปผายหนีแล้วเปิดไปผายหนีแล้วตอนนี้ไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้นไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้นหลังสวนบอกว่าถ้าผายได้ถ้าผายได้จะผายนำถ้าผายนำแล้วจะผายหนีถ้าผายหนีได้เดี๋ยวก็รู้ว่าหนีได้จริงหรือไม่
ว่าแล้วหนีได้หรือไม่ได้พรนภัสรากับเจ้าแม่เหลืองเทาตามไปตามบนหัวผายผายเปิดแล้วเว้ยหัวผายทางเปิดแต่ว่ามันสู้มาเต็มเต็มแล้วผายตันน้ำมันช็อตยางแตกพวงมาลัยหลุด ไหล
เข้าเส้น
ให้
ไม่เหลืออะไรเลยสักอย่างเดียว
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับพรนภัสราเป็นเรือชนะพรนภัสราเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
The winner is Pornapasala from the red zone. 这个轮的获胜者是 Pornapasala 在红队。
Thank you อ่าหน้าพระรามพิธีครับเดี๋ยวเขาไปยกเรือขึ้นบนโน้นแล้วรับที่พัด
ขอ อนุญาตออกออกมาแล้วจ้า
ขาออกมาแล้วก็ต้องไปชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับเป็นประเภทสามสิบเป็นพายครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงดูที่ว่าเที่ยวนี้จะพายแรงแสงหนีได้ไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินเพชรน้ำขาวเพชรน้ำขาวแต่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงคนสวยคนสวยเมืองเพชรบุรีดูที่ว่าคนสวยคนสวยจะโดนไอ้หนุ่มหน้ามนคนเมืองปทุมกอดคอหอมแก้มได้หรือไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำแดงคนสวยเมืองเพชรเริ่มตะกุยตะกายตะกุยตะกายจะพายหนีแต่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อเพชรน้ำค้างกระซวกแล้ว
เพชรน้ำค้างกระสู้กันเรือดีจากบ้านดุงตาตีไอ้หนุ่มหน้ามนคนปทุมบอกเที่ยวนี้ขอสู้คนเมืองเพชรใจเด็ดนั่นคือคนสวยองค์ทองใส่ในพิกัดด้วยไปตะไปตามมาตะพายอย่างนี้กันเจิดกันเจิงกันเกี้ยวกันเจ้าหนีแล้วจ้า
หนีตะเปิดเปิดเผยครับเพราะว่าโอกาสเข้าไปเล่นในรอบต่อไปด้านหน้าไปอยู่เพชรขอจะสดใสหรือไม่คนสวยเมืองเพชรครับหนึ่งยาวสามหน้าผายแรงแสงหนีอยู่คนสวยเมืองเพชรยังหนีอยู่ดูที่ว่าจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่เพชรน้ำค้างก็บอกว่าเป็นเจ้าภาพไปยนไปยอตามมาด้วยแต่คนสวยเมืองเพชรบอกว่าถ้าแบบนี้ไหลเข้าเส้นชัย
เส้นชัย ครับเมื่อเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงสีแดงนะครับให้กับหงทองคนสวยเมืองเพชรเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง หงทองคนสวยเมืองเพชรเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง เทียบทุนแล้ว
ท่านผู้ชมที่เคารพครับคู่นี้จะเป็นการชิงลำดับที่สามถ้วยขอถ้วยขอไข่นะครับร่องน้ำแดงที่ดาสมนึกกาฬสินธุ์นาวาร่องน้ำเงินสอนชัยทัพนาวาพรภูดิน
แค่
เที่ยวแรก
แค่บอกแค่บอก
ใช่ ชิงที่สามที่แรก
แค่บอกถ้วยขอก็พอแล้วไม่ต้องบอกว่าขอไข่
ไม่
มันคนเล่น ทำไมจะต้องมาขอก็ผู้บรรยายนี่แหละเตรียมจะเล่นอยู่แล้ว
อ๋อ เขาถึงใส่น้องวุฒิถึงใส่กอสองไง
เอาละ เป็นการชิงที่สามเที่ยวแรกครับพี่น้องประเภทสี่สิบ
ออกออกออกมาอีกแล้วจ้า
ถามออกแล้วก็ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับเป็นการชิงที่สามในประเภทในประเภทขอหรือว่าประเภทขอไข่ครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงที่นาสมนึกกาฬสินธุ์นาวาครับเอาเลยเว้ยเฮโลเฮโลสารพาแล้วดูที่ว่ากาฬสินธุ์นาวาจะหนีรอดปลอดภัยด้วยในเมื่อล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินสอนชัยสอนชัยทัพนาวาพรพ่อบูรินครับดูที่ว่าเหลืออุบลเหลืออุบลเจอเหลือกาฬสินธุ์ดูที่ว่าเที่ยวนี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปที่ดาวสมนึกทางการละสินดาวาไม่สนใจเลยเจอใครไม่เจอแต่เจ้าสอนไทยนาวาแต่สอนพ่อดินหัวต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างงานต่างคนต่างพันต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างพี่เรือเท่ากันคนเท่ากันไฟพายก็เท่ากันแต่ว่าเรือใครหัวเรือใครเข้าเส้นชัยก่อนกัน
ใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกันจริงที่สามกับติดดาตกตึกอยู่ร่องน้ำสีแดงจากกาฬสินธุ์ครับเรือกาฬสินธุ์ครับเจอกับเรือจากอุบลราชธานีครับในน้ำในน้ำหมอชัยทัพนาวาหอนพ่อบุรินทร์ครับต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจำต่างคนต่างพายตอนนี้สอนชัยทัพนาวาบอกว่าถ้าอย่างนี้มีโอกาสรับรางวัลที่สามประเภทกสองแน่นอน
เข้าเส้นชัย
เที่ยวเดียวไหมเอาไหม
ครับเมื่อเรือเข้าเส้นชัย
ยอมไหมยอมไหมเที่ยวเดียว ยอมนะโอเคครับถูกต้องยอมแล้ว
กรรมการผู้ทรงเกียรติ ยกธงสีน้ำเงินนะครับให้กับทีมเรือสอนชัยทัพนาวาพรพ่อภูดินจากจังหวัดอุบลราชธานีเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง ทุนแล้ว
เรือโคราชปะทะเรือราชบุรี
คนที่นั่งเชียร์อยู่ที่พิมายก็พี่ณรงค์ดวงทอง
เออใช่
แล้วก็จันเพชร
ส่วน
อ่า
ส่วนทางนี้อุ๋ยไม่ต้องนั่งเชียร์ต้องยืนอยู่
ครับ
ดูไทยลองโบ๊ท ที อาร์ วี ไทยลองโบ๊ทของพี่กิต
ไปทั่วประเทศครับและต่างประเทศด้วยขนาดฮ่องกงยังดูได้อ่ะ
ใช่ โดยเฉพาะท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง
ใช่แล้ว
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ท่านดูอยู่ที่ฮ่องกงเป็นกำลังใจให้กับทางท่านนายกโบลิ่ง
กับพ่อแจง
นะครับและก็ต้องฝากขอบคุณท่านนายกหลายๆที่ที่มาเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกโบลิ่งแล้วก็ท่านนายกนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ท่านพล
ออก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 มาแล้วจ้า
ถามหาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่ว่าโคชิงชนะเลิศในประเภทกอสองในประเภทกอสองครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดังเรือดีจากอำเภอจากอำเภอพิมายจากอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาในนามว่าเพชรพิมายล่องน้ำแดงฝั่งกระโดดแต่ว่าล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินช้างทองผาภูมิเรือดังเรือดีจากเมืองราชบุรีครับดูที่ว่าเที่ยว เที่ยวนี้ชาขอฟ้าบุญจะไล่กอดคอไล่กอดคอหอมต้องขอได้ไม่ได้ไหนเมื่อผ่านมาสองร้อยเมตรแล้วจ้า
อ่าแล้วสองร้อยเมตรท่าทองผาภูจากเรือองค์มังกรจังหวัดราชบุรีของแต่โอวิเกียวนี้จะทำได้ไม่ได้เจอใครไม่เจอเจอเพชรพิมายจากเมืองโคราชต่างคนต่างฝ่ายต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดไปต่อไปตาต่อตาต่อไปสเต็ปอย่างนี้เอาเลยหืดขึ้นคอแน่นอนน้ำนิ่งๆไหลลึกๆหืดขึ้นคอแน่นอนว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกัน
ตามสายตามเลยไฟแรงแซงหนีมาในวันนี้น้ำเพชรพิมายจากโคราชแปลว่าถ้าทองฝาภูมิเกิดไฟตันน้ำมันช็อตปล่อยให้เพชรพิมายไหลเข้า
เส้นชัย
ดีใจกับพี่ลง
เอาว่าไงว่าไงหนึ่งเที่ยวเอาไหม
ครับเมื่อเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงสีแดงนะครับให้กับเพชรพิมายจากจังหวัดนครราชสีมาเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
The winner is Pet Mai from Red Zone. 这个轮的。